สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเป็นประเด็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับ สำหรับการต่างประเทศที่น่าสนใจ ต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่าตอนนี้การต่างประเทศ ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่สำคัญ แล้วก็แน่นอนฮะกำลังจะเกิดผมเรียกว่าเป็นสงครามเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง จริงๆตอนนี้ก็เกิดแล้วล่ะและเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่คงจะหนักขึ้นกว่าเดิม จากในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเพราะนอกจากจะมีการยั่วยุแล้ว มีการกำหนดเวลาเส้นตายชัดเจน ประกอบกับนะครับสถานการณ์ของทอง จู่ๆก็ดิ่งลงนะนั่นหมายความว่ามีการสะสมอาวุธครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ นะฮะ นั่นหมายถึงราคาน้ำมันก็ดิ่งลงเช่นกันนะครับ แล้วก็กำลังดีดขึ้นกลับมา สถานการณ์แบบนี้กำลังส่งผลทำให้การแบ่งแยกกันเองการโดนยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง <coughs> นะครับ ของกลุ่มอาหรับ กำลังจะทำให้เกิดชนวนสงครามโดยเฉพาะในซีเรียอิรักนะฮะซาอุดิอาระเบียอิหร่านเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มาดูในเชิงปรากฏการณ์ขณะนี้นะครับเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้าง ในเชิงปรากฏการณ์ทั่วโลกเลยที่น่าสนใจเป็นประเด็นประเด็นประเด็นไปนะครับว่าอะไรน่าสนใจบ้าง นะครับ นกกระเรียนกระดาษสัญลักษณ์สำคัญของสันติภาพถูกวางไว้บนโต๊ะ ผู้แทนชาติมหาอำนาจห้าชาติ และญี่ปุ่นก็ไม่ยอมเข้าร่วมการประชุมสนธิสัญญาห้ามใช้อาวุธนิวเคลียร์ณที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติแน่นอนฮะ สะท้อนให้เห็นว่ามีความพยายามจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ ในที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติ นั่นหมายความว่าซีเรียอยู่ในสถานการณ์อันตราย สัญญาณทางการเมืองในเชิงนี้ ทำไมญี่ปุ่นไม่ไป ทำไม นกกระเรียนแห่งสันติภาพถูกวางบนโต๊ะ มันสะท้อนให้เห็นว่ากำลังมีความพยายามฮะ โดยส่วนใหญ่ก็สหประชาชาตินะฮะ ก็เป็นกลุ่มสิบแปดประเทศ ฝั่งสหภาพยุโรปนะครับคงจะต้องมีการขออนุญาตในการใช้ นะฮะอาวุธนิวเคลียร์ นะครับที่ผ่านมาญี่ปุ่นเคยเผชิญมาแล้วจากเหตุการณ์ ระเบิดนิวเคลียร์ลงที่ฮิโรชิมานะครับก็เลยส่งผลทำให้คนญี่ปุ่นเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก แค่ข่าวแรกก็ตอบได้เลยว่าสงครามใหญ่กำลังจะเกิด นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าเกิดในซีเรีย นะครับมั่นใจเลยเกิดในซีเรียอิหร่านอิรัก อัฟกานิสถานยังมีอยู่สี่ประเทศเนี่ยเป็นหลักจะวนๆอย่างเนี้ย นะครับ <coughs> จะมีตอบโต้บ้างก็ซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี อะไรประมาณนี้คงจะมีบ้างนะครับ ในขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทหารของกองทัพเวียดนามและฟิลิปปินส์ ร่วมกันแข่งขันกีฬาทั้งฟุตบอล วอลเลย์บอล ชักเกยอร์บนเกาะแห่งหนึ่งในทะเลจีนใต้ นะ บอกเกาะแห่งหนึ่งทะเลจีนใต้ ความร่วมมือล่าสุดของสองประเทศท่ามกลางความวิตก เกี่ยวกับการลุกคืบอ้างสิทธิ อธิปไตยของจีนในน่านน้ำพิพาท ในทะเลจีนใต้เนี่ย จีนนะครับก็ยืนยันว่าหมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งใต้นั้นน่ะที่แย่งกันเนี่ยทุกวันนี่นะผมเรียนหลายครั้งแล้วไม่มีใคร พูดถึงไงผมพูดใต้ดินเนี่ยมันมีน้ำมันมหาศาลเลยแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ จีนก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตนเอง ที่ผ่านมาประธานาธิบดีคนเก่าไม่ใช่ดูเตอร์เต้ ก็ไปฟ้องศาล นะครับฟ้องศาลเพื่ออะไร ศาลโลกนะฮะเพื่อจะให้ แผ่นดินนั้นมาเป็นของตนเองก็ศาลโลกก็ตัดสินให้ชนะ พอตูเตอร์เต้เข้ามาซึ่งยืนข้างจีนสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือว่าตูเตอร์เต้เฉยไม่เข้าไปลุกรานอะไรยืนข้างจีนยืนข้างคอมมิวนิสต์ชัดๆตรงๆเป้งๆเลยนะครับแต่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย การที่ เวียดนาม กับฟิลิปปินส์ ทำการ แข่งขันกีฬาบนหมู่เกาะบริเวณทะเลจีนใต้ ดูทั่วไปบางสื่อรายงานว่ากังวลไม่ใช่ ไม่ได้เป็นเรื่องของความกังวลเป็นการร่วมมือกันระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์ซึ่ง คนที่อยู่เบื้องหลังเกมนี้คือจีน สังเกตว่าเอเชียอิทธิพลในเอเชียเนี่ย ยาก สหรัฐอเมริกาถูกลดอิทธิพลไปอย่างมากโดยกลยุทธ์ของเอเชียโดยใช้ผลประโยชน์เข้าล่อ ไม่ใช้วิธีการ ใช้ความรุนแรงแต่ใช้ยุทธศิลป์การละมุนละม่อม นะครับค่อยๆเจือจางผลประโยชน์เข้าให้มามาร่วมกับผมมาร่วม ทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ประเทศในเอเชียเข้าร่วมหลักการเดียวกันก็ไปใช้ในตะวันออกกลางในสหภาพยุโรปด้วย นะครับ ก็เลยส่งผลทำให้สถานการณ์เอเชียขณะนี้นิ่งถึงแม้ว่าจะมีการก่อวิศกรรมไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ มีการส่งกองกำลังเข้าบุก อินโดนีเซีย มาเลเซียก็ขู่อีกจะยึดทรัพย์ ผู้นำนายกรัฐมนตรี ของมาเลเซีย หลังจากที่อะไรหลังจากที่มีการประชุมสุดยอดผู้นำที่ฟิลิปปินส์แล้ว ทั้งหมดยืนยันว่าจะไม่โจมตีจะไม่ทำอะไร เห็นด้วยกับมติของสหประชาชาติ แต่ต้องสร้างสมดุลของอำนาจไม่เอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติเขาตามสูตร ของพวกเรานะ ประเทศไทยประเทศเล็กๆ ทุกคนยืนเหมือนกันก็เกิดเหตุนี้เกิดขึ้นมาทันที แล้วก็ส่งบัตรเชิญส่งบัตรเชิญนะฮะให้ไปหาไปหาใครไม่ไปก็มีเรื่องประมาณนั้น นะครับ ประเทศนั้นก็จะโดนระเบิด ประเทศไหนปากกล้าไปยืนข้างรัสเซียชัดเจนก็ ฟิลิปปินส์นะ นะฮะ ก็เอาปลุกกลุ่มไอซิสขึ้นมาบุกยึดฟิลิปปินส์เห็นไหมฮะนี่คือกลยุทธ์ ใครจะบุกใครไม่ว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องมาซื้อ อาวุธที่เขาอยู่ดีคือกลยุทธ์นะไม่ใช่ธรรมดาหรือความลึกซึ้งของมัน สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าโบรกเกอร์ผู้เห็นต่างชาวเวียดนามและฝรั่งเศสเดินทางออกจากกรุงปารีสนะครับหลังถูกเวียดนาม ถอนสัญชาติและเนรเทศ นะฮะ ชัดเจนนะฮะ นี่คือกลยุทธ์ นะนี่คือกลยุทธ์ ถูกรัฐบาลเวียดนามถอนสัญชาติ ขณะเดียวกัน นะขณะเดียวกันเรามองให้ว่า เวียดนามใช้กลยุทธ์นี้ด้วยการไปสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาไปพบ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่สหรัฐอเมริกา จากนั้น เวียดนามรับผลประโยชน์มา สามจุดห้า หมื่นล้าน ดอลลาร์สหรัฐในการลงทุนร่วมกันมีการเซ็นสัญญาชัดเจน จากนั้นเวียดนามเดินกลยุทธ์ต่อ ด้วยการไป สนับสนุนจีนนะ จากนั้นเวียดนาม เข้าดำเนินการกับผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเวียดนามที่อยู่ในฝรั่งเศส นะด้วยการถอนสัญชาติปุ๊บฝรั่งเศสไล่ออกเลย อ่านี่ฮะกลยุทธ์ของเวียดนาม ถ้าถอดบทเรียนเราจะรู้ว่าเห็นเขามี step ในการเดิน ขั้นตอนในการเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาไม่ใช่มวยวัดนะฮะถ้าดูปรากฏการณ์ปุ๊บเราจับกลยุทธ์เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยเขามีหลักเขาไม่ต้องไปเหมือนประเทศไทยมานั่งไล่ล่าทีละคนเขามีหลักเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาไล่ออกเลย ก็ถูกถอนสัญชาติปุ๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไรที่ตามมาก็ต้องออกจากฝรั่งเศส นะเนี่ยคือกลยุทธ์หลักนี้ใช้ได้นะเอาไปใช้กับ พวกที่หลบหนีอยู่ที่ฝรั่งเศส กระบวนการล้มเจ้าที่ฝรั่งเศส สามารถใช้ได้ รัฐบาลสามารถนำประยุกต์ใช้มีกลยุทธ์ที่ดีสามารถถอดบทเรียน นะ ทางการเมืองนะกลยุทธ์ถอดกลยุทธ์ได้เนี่ยก็จะรู้ว่านี่หลักเขามีวิธีการจะใช้เวลาไหนยังไงเนี่ยผมก็ใบ้ให้นะ จังหวะเวลาไหน <laughs> นะครับ ในขณะเวียดนาม เจ็คเอ็กต้องอพยพคนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจากไซต์สนามบินใหม่ ใช้งบประมาณที่ดิน งบบานราคาที่ดินพุ่งถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชั่วข้ามคืนนะ รายงานจากทางการเวียดนามเปิดเผยว่าตัวเลขอัปเดตล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับ การเวนคืนที่ดินกว่า สามหมื่น ไร่เพื่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ ทางภาคใต้ของประเทศโดยต้องการอพยพประชาชนให้ออกห่างเกือบ ห้าพัน ครอบครัว รวมเป็นจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน คนซึ่งได้รับผลกระทบ นะครับจะถูกโยกย้ายไปยังถิ่นฐานใหม่และมีการฝึกฝนอาชีพเพื่อให้มีการประกันว่าจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรืออย่างน้อยต้องไม่ด้อยลงกว่าเดิมสร้างสนามบินก็ทำเวียดนามปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์อะนะ สไตล์คอมมิวนิสต์ดีกว่าสไตล์คอมมิวนิสต์เนี่ย เผด็จการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่เผด็จการอยู่ที่ผู้นำถ้าเป็นมีผู้นำที่ดีเผด็จการก็ดีนะระบบการปกครองที่ดีสามารถปกครองได้ พม่าจัดพิธีเผาทำลายยาเสพติดครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์นี้ก็น่าสนใจฮะวิธีการแทนที่ว่าพม่าเนี่ย จะไปใช้วิธีการในการไปทำลายชนกลุ่มน้อยเขาไม่ต้องทำลายแล้ว ขายชนกลุ่มน้อยเนี่ยเสบียงของชนกลุ่มน้อยที่ได้มาอาวุธยุทโธปกรณ์อาหาร นะได้มาจากไหนเพราะยาเสพติดนะรายได้ของเขา ก็เลยทำไงฮะ ก็เลยนี่ ใช้วิธีการนี่นะใช้วิธีการนี้วิธีการยังไงก็คือผลิตยาเสพติดขึ้นมาพอผลิตยาเสพติดขึ้นมาพม่าใช้วิธีเดียวจับยาเสพติดตัดเสบียงเนี่ยกลยุทธ์นี่เรียกว่ากลยุทธ์ตัดเสบียงเห็นไหมถ้าถอดกลยุทธ์เรารู้เห็นต่อตัดเสบียงแล้วตัดเสบียงครั้งใหญ่ของใครอ่ะเอาสิแสดงว่าเขามีเป้าหมายยึด เจรจาแล้วไม่มาเขายึดยาเสพติดเลยนะฮะนั่นหมายว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ครั้งใหญ่ก็ไม่สามารถจะ ทำได้อีกไม่ง่ายนั่นต้องเข้ามันบีบให้เข้าสู่เลยการเจรจาเห็นไหมอ่าเห็นไหมก็ ข่าวแค่จับเฉพาะยาเสพติดเฉยๆของพม่ากลับกลายเป็นกลยุทธ์เข้าบีบเข้าสู่การเจรจาได้ไงนี่คือความลึกซึ้งของการเมืองฮะ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าพม่าเริ่มเผายาเสพติดนะฮะที่จับยึดได้ในล็อตใหม่เพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นในการบังคับใช้กฎหมายที่พยายามกำจัดการไหลเวียนของยาเสพติดสู่ภูมิภาค นี่ข่าวไม่แค่นี้ <laughs> ไม่ใช่บีบชนกลุ่มน้อยเพราะก่อนหน้าองซานซูจีพยายามเจรจาให้ชนกลุ่มน้อยมารวมกัน พยายามยึดสัญญาปังหลงองซานซูจีทำอยู่หลายครั้ง ประชุมชนกลุ่มน้อยอยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาองซานซูจีพยายามจะเจรจาหลายครั้งนะครับเพื่อที่จะรวมประเทศพม่า ให้เป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน โดยยึดสัญญาที่เรียกว่าสัญญาปังหลง ที่องซานนะซึ่งเป็นพ่อขององซานซูจีเป็นประธานในการประชุมขณะนั้นหลังจากที่รับเอกราชมาจากอังกฤษ นะครับ พอรับเอกราชมา ฝั่งฝรั่งก็ยุฮะ ยุให้คนพม่าซัดกันเองจนแตกกระจายหมด คราวนี้ความฝันขององซานซูจีก็คือสานฝันของพ่อสานในสิ่งที่พ่อทำอยู่คือรวบรวมชนกลุ่มน้อย นะเสบียงสำคัญของชนกลุ่มน้อยก็คือยาเสพติด เขาก็ไปตีเสบียงเจรจาแล้วไม่มาตีเสบียงแน่นอนนะกลุ่มนี้ก็ไม่พ้นกลุ่มไหนกลุ่มว้าแดงเป็นสำคัญ แกบอกว้าแดงมีกำลังมากมีเมืองมีเขื่อนมีอะไร ก็เพราะว่า นะ ก็เพราะว่ามียาเสพติดเป็นสำคัญ อย่างนี้ผมเรียนเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดอย่าไปเสียเวลาไล่จับเลยฮะ ต้นทาง ที่ว้าแดงเป็นสำคัญต้องเจรจารัฐบาลพม่าให้รัฐบาลพม่าทำเพราะว่าได้รับการประสานจากไทยเป็นข้ออ้างเลยจำเป็นต้องทำเพราะไทยเขาประสานมาอ้างเหตุในการดำเนินการ ถือโอกาสในการตัดเสบียงนะกลุ่ม ชนกลุ่มน้อยเพื่อบีบให้มาเข้าร่วมชนกลุ่มน้อยพอตกเสบียงเสบียงไม่มีอาหารไม่มีกินข้าวไม่มีกินพลเมืองก็จะหนีเข้ามาในเมืองเป็นเรื่องง่ายๆอาวุธยุทโธปกรณ์กระสุนที่มีก็น้อยลงเรื่อยๆวิธีการเนี่ยกลยุทธ์การปกครอง นะครับ ในขณะที่ตุรกียกย่องการตัดสินใจของกาตาร์นะครับ จวกเรียกร้องชาติอาหรับละเมิดอธิปไตยผู้นำตุรกีประณามข้อเรียกร้องของสี่ชาติอาหรับที่รวมถึงการปิดฐานทัพตุรกีในกาตาร์ ชี้เป็นการแทรกแซงอธิปไตยของเพื่อนบ้านโดยผิดกฎหมายและไม่เคารพต่ออังการานะครับมันคงสะท้อนให้เห็นว่าอย่างที่ผมเรียนนะฮะ กาตาร์เขาไม่ยอมหรอก นะไปข้อเรียกร้องสิบข้อยี่สิบข้อให้กาตาร์แยกจากตุรกีเขาไปแยก คืออิสลามกับอิสลามคืออิหรับกับอิหรับอาหรับกับอาหรับเนี่ยก็แยกกันอยู่แล้วนะฮะ อาหรับกลุ่มซุนนีกลุ่มชีอะแยกกันแล้วก็บีบบังคับให้ให้แยกตัวกาตาร์แยกตัวออกจากอิหร่าน ถ้ากาตาร์แยกตัวอีกจากอิหร่านผนึกความเป็นหนึ่งมันจะไม่เกิดขึ้น แต่คราวนี้ตุรกีก็ไม่โง่เพราะตุรกีเป็นประเทศที่ร่ำรวยมาก เพราะมีรายได้จากน้ำมันเป็นสำคัญ นะก็ไม่ยอมที่แยกนั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วันแตกหักคอยดูน้ำมันในราคาทองลด ห้าสิบบาทเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้ว <laughs> ระดมอาวุธกันใหญ่นะครับ แล้วก็ในขณะที่ ทากาตะ นะเป็นบริษัทของญี่ปุ่น ยื่นขอล้มละลายอย่างเป็นทางการหลังจากหนี้มากมายนะครับจากปัญหาถึงถุงลมนิรภัย สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าบริษัทถุงลมนิรภัยทากาตะยื่นขอการคุ้มครองจากศาลญี่ปุ่น หลังถูกเรียกร้องเรียกค่าปรับเป็นเงินหลายพันล้านดอลลาร์จากปัญหาถุงลมนิรภัย ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบหก รายนำสู่การคืนรถจำนวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของยานยนต์โลก นั่นคงคงสะท้อนให้เห็นนะครับ ชัดเจน จากสิ่งที่ตัวเองทำจากสภาวะเศรษฐกิจที่แย่ก็ประกาศล้มละลายนะครับ ที่อินโดนีเซียก็ปิดเซเว่นอีเลฟเว่น ญี่ปุ่นนี่อันนี้เป็นแล้วก็ตอนนั้นก็ปลด พนักงานสายการบินออกเป็นแถวเลย ไทยตอนนี้ก็ถือว่าดีกว่านะ ดีกว่าแต่ตอนนี้ประเทศไทยในปีที่ผ่านมา ปิด สาขา หลายสิบสาขาของธนาคาร นั่นคือหมายสิบห้าสาขาในธนาคาร ธนาคารนะหลายแห่งเลยปิดสาขาเพราะ สภาวะเศรษฐกิจปีนี้ แย่แน่ ปีที่แล้วผมบอกว่าแย่นะใครบอกไม่เชื่อแย่ ทีวีดิจิตอลนะฮะจนถึงเวลานี้ต้องใช้มาตราสี่สิบสี่เลื่อนออกไป เลื่อนออกไปนิตยสารที่เคยเห็นในชั่น ก็นิตยสารหลายแห่งฮะหนังสือพิมพ์หลายฉบับปิดตัว ในประเทศไทย ไม่ใช่ไม่เกิดนะฮะเกิดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วผมบอกไงมันเริ่มมาแล้วมาเรื่อยมันจะเริ่มมามีเวลาของมันนะ แล้วมันจะแย่ลงนะ สหรัฐชี้เงื่อนไขซาอุดิอาระเบียเรียกร้องกาตาร์ทำได้ยากวอนสองฝ่ายหันหน้าเจรจาแน่เก่งอะนะสำนักข่าว เอ เอฟ พี เช็คเจอร์สันนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้กลุ่มพันธมิตรซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบียและกาตาร์หยุดทำสงครามน้ำลาย พร้อมยอมรับสิ่งที่ ริยาดเรียกร้องจากกาตาร์นั้นอาจจะ ทำได้ยากนะเขาใช้ว่าทำได้ยาก หลังจากรัฐบาลโดฮาออกมาประณามข้อเรียกร้องของกลุ่มพันธมิตรซาอุว่ากระทบต่ออธิปไตยและ เป็นสิ่งที่ไร้เหตุผล นะ บางคนสงสัย คือกลยุทธ์เนี้ยที่ผ่านมาที่ อาหรับแตกเป็นสองฝ่ายเนี่ย จำได้ไหมฮะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาบอกออกมายอมรับเลยว่าสิ่งที่เกิดแบบนี้เพราะเขาเองเพราะเขาไปพูดที่อาหรับว่าต้องดำเนินการกับอิหร่าน ต้องดำเนินการกับการก่อการร้ายเขาเป็นคนพูดเอง นะครับ คำพูดของเขาทำให้เกิดความแตกแยกระหว่าง ชาติพันธมิตรของซาอุดิอาระเบีย และกาตาร์ คราวนี้พอทะเลาะกันเรียกร้องกันไปมานะครับ เกทับฮะกาตาร์ซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบห้า ของสหรัฐอเมริกา ทันทีเลย ซาอุดิซื้อก่อนซาอุดิซื้อก็มีพวกอยู่หลังกาตาร์ซื้อบ้าง ยู เอ อี ซื้อบ้าง เกทับเกทับเกทับกันอ่าเอาดีในตะวันออกกลาง แล้วก็ให้เวลาดำเนินการภายในสิบวัน นี่ก็สี่อีก สี่ห้า วันแล้ว ทองลงแบบนี้คือคำตอบในประเทศไทยทองลงห้าสิบบาท นะคือคำตอบเลย คำตอบว่าไงมันกำลังมีการกว้านซื้ออาวุธกัน อ่าเอาใช้เพราะสงครามเนี่ยมันจะขึ้นจะลงจะอยู่ได้ไม่ได้มันอยู่ที่ทอง การทำสงครามสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เงินไม่ใช่ธนบัตรของประเทศนั้นประเทศนี้แต่คือทองเป็นสิ่งที่เป็นสากลเลย นะครับ นั่นหมายความว่ายังไง สหรัฐพยายามเดินเกมนี้เพื่อที่จะเป็นโซ่ข้อกลางเออเอาพูดภาษาก็หน่อยโซ่ข้อกลางคือเป็น คนกลางมาเชื่อมความสัมพันธ์เชื่อมเสร็จแล้วทำไงทราบไหมฮะเฮ้ยต้องมาอยู่ฝั่งฉันคือฝั่งประชาธิปไตยอย่าไปอยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์ และเขาอย่าเปิดศึก ที่ซีเรียอยู่ดีนะแต่เขาก็ไม่หนีหลักนะเขาเดินหลักเอาโอเคคุณมารวมรวมกันท่าเดี๋ยวเปิดศึกตรงนี้ คุณไม่รวมกันก็เปิดศึกตรงนี้ นะเขาหลักแม่นอันนี้ต้องชมเขา คือหลักกลยุทธ์การทำสงคราม สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์โลก ผลกระทบท่านผู้ชมสังเกตให้ดีว่าเราเข้าใจหลักของโลกแล้วเนี่ย ธุรกิจต่างๆกำลังล่มสลายลงไปผมย้ำหลายครั้งว่าบางคนบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดระเบิดลงที่ญี่ปุ่นผมบอกไม่เกิด มีหุ้นส่วนเคยบอกว่าเขาจะไปลงทุนที่ญี่ปุ่นถ้าไม่เกิดจริงนะ ผมจะมาช่วยสนับสนุนสถานีเลย ไม่เกิดตอนนั้นผมก็บอกว่าไม่เกิดจนถึงวันนี้ก็ไม่เกิดใช่ไหม ก็ไม่เกิดจนถึงวันนี้ ทำไมรู้เรารู้หลัก รู้หลักของสหรัฐอเมริการู้หลักยุทธศาสตร์โลก รู้หลักของจีนรู้หลักของรัสเซีย หรือรวมแล้วเรารู้หลักยุทธศาสตร์โลกรู้หลักหลักกลยุทธ์ พอเรารู้หลักกลยุทธ์เสร็จจะรู้ว่าเขายังไม่ทำจุดนี้หรอกเขาต้องทำจุดนั้นถ้าเราเป็นเขาจะทำจุดนี้ทำไมมีปัจจัยอะไรต่าง มันจะมีเหตุและผล อ่าจนถึงวันนี้มันก็เลยไม่เกิดบางคนว่าผมรู้ได้ไงมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ เอาเรามาเล่าสู่กันฟังนะฮะสถานการณ์ยังคงจะตึงเครียดต่อไปและใกล้เวลาวันดีเดย์เข้ามาทุกที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พ่อแผ่นดินไทยศูนย์รวมดวงใจปวงชนคือพ่อหลวงองค์ภูมิพล ผู้ครองแผ่นดินโดยธรรม จวบเจ็ดสิบปี พ่อทำงานหนักเช้าค่ำลูกสบายแต่พ่อตรากตรำได้พักก็ยามสุดลาหลับไหล บุกป่าฝ่าดง ทะเลไรนาเทือกเขา ลุยโคลนลุยตมน้ำเน่า ร้อนหนาวฝนไม่หวั่นไหว มุ่งแก้ปัญหาด้วยทฤษฎีของพ่อหลากหลายให้รู้แจ้งเห็นจริงอย่างไรสอนลูกหลานไทยอยู่อย่างเพียงพอ สิบสามตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝันร้ายหัวใจแตกร้าวพ้องเราต้องกำพร้าพ่อ สิ้นองค์ราชัน ที่โลกสรรเสริญเยินยอลูกฝากเพลงนี้มาถึงพ่อน้อมกล่าวขอพ่อสู่สวรรคาลัย ลูกขอสัญญา สามัคคีที่พ่อต้องการ ลูกเหนือใต้กลางอีสานจะร่วมกันเทิดทูนถวาย จะทำความดีพ่อหลวงไม่ต้องห่วงใย เกิดชาติหน้าชั้นใดขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติเอ่ย สิบสามตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝันร้ายหัวใจแตกร้าวของเราต้องกำพร้าพ่อ สิ้นองค์ราชัน ที่โลกสรรเสริญเยินยอลูกฝากเพลงนี้มาถึงพ่อน้อมกล่าวขอพ่อสู่สวรรคาลัย ลูกขอสัญญา สามัคคีที่พ่อต้องการลูกเหนือใต้กลางอีสานจะร่วมกันเทิดทูนถวาย จะทำความดีพ่อหลวงไม่ต้องห่วงใย เกิดชาติหน้าชั้นใดขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติเออ
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็แล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีกสองคลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ